ดูเอายากแท้ โอ้ยดอกงามๆเลยครับ ซี่จุ่มงามๆเลยครับ ว้าจังไหนที่เอาหมดวะนะ <laughs> สวัสดียามมื้อเช้าครับผมตอนนี้ก็บ่ทันได้แจ้งดีปานใดดอกครับ พอดี พาพี่น้องมาเก็บเห็ดมาเบิ่งเห็ดตะไคร้ ที่เขาเก็บไว้คลิปที่แล้วที่เขาปลูกไว้นะครับมาเบิ่งดูสิดอกใหญ่ปานใด ครับ อืม ดอกใหญ่อยู่ด้วยเหรอครับเนี่ยที่ว่าดอกน้อยๆอยู่ข้างอยู่ข้างกัน ก็หลังจากที่เขาปลูกไว้มือนึงครับเนี่ยมือที่สองเขามาเบิ้งนะครับก็ ตอนนั้นก็อยู่ซ้ำนิ้วก้อยหรือว่านิ้วซี่นี่แหละครับนี่ก็ดอกบานใหญ่แล้วเนาะครับเนาะ ก็หาเบิ่งอีกก่อนครับว่ามันสิมีเพิ่มอีกบ่ อืมครับมีเพิ่มอีกอยู่ อันนี้เป็นตะไคร้โพนนะครับหรือว่าตะไคร้ขาวเหรอครับ อืม อืม ครับสำหรับเห็ดชุดแรกของเขาสำหรับเช้านี้ครับเป็นเห็ดตะไคร้สี่ดอกงามๆเลยครับ ได้ปนหนึ่งแล้ว เห็ดเพิงไข่ครับ แจ้งแล้วล่ะครับ เบิ่ง มาพ่อเห็ดละโงกจุ่มหนึ่งครับ อืม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่มือหวยออกครับผม สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเก้าแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาลอกโคก หาเห็ดคือเก่าแล้วครับ รุ่นหวยบ่เป็นตาได้กินดอก มาหาเห็ดนี่ล่ะแต่มาหาเห็ดก็จักสิได้กินบ่ได้กินดอกครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันก็อยู่เขาบังเฮยจังหวัดชัยภูมิคือเก่าแล้วครับหมายเก่าหมายเดิมที่เขาเคยหาล่ะครับ จังใดก็มาลุ้นมาตามไปนำกันล่ะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานเฮ็ดหยัง มื้อนี้ก็มาอาจจะบ่เศร้าปานใดเด้อครับเนี่ย หาขึ้นมาก็หัวก็ได้เห็ดตะไคร้สามสี่ดอกแล้วก็เห็ดผึ้งไข่สองดอก เห็ดระโงก จุ่มหนึ่ง <laughs> หลังจากที่มื้อนั้นได้เห็ดระโงกไปสองไข่มื้อนี้มาก็หัวก็ได้จุ่มเดียวนะครับจากสิหมานบ่หมานดอกมื้อนี้ก็ได้ กลับไปลุ้นนำกันนี่เก่าละครับไปครับช่วงเช้าลุ้นเห็ด ช่วงบ่ายก็ลุ้นหวยนำกันเนาะครับเนาะ ก็ให้โชคให้หมานด้วยครับได้ตัวดีตัวใดก็ใส่ไปเลย แต่ว่าก็เพื่อใจไว้ถ้าซื้อมาม่าเนี่ยนะครับเนาะ <laughs> ไปครับ ลุ้นนำกันต่อไปครับ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่ คือบ่บรรยากาศเฮา โอ้บรรยากาศสวยงามคักเลยครับว่ะเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับ มาพ้อเห็ดมันปูแล้วครับบัดเนี่ย เบิ่งก่อนดอกงามบ่ หาเลือกเบิ่ง โอ้ดอกงามๆเลยครับพูนน่ะ กำลังพอดีเลย โอ้ยเก็บเห็ดมันปูนี่แหละครับเมื่อเนี่ยโอ้คักละครับแม่นหมดเลยพูนน่ะเก็บไปหมดละครับน่ะพูนน่ะ ได้เห็ดมันปูนี่แหละครับเมื่อเนี่ย มันปูก็แซ่บครับผัดก็แซ่บ แกงก็แซ่บครับหมกก็แซ่บนะครับ ดอกกำลังงามเลยครับ ดอกน้อยมันเฮาสิบ่เอาครับเฮาสิเอาแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆเนาะดอกน้อยเอาไว้เก็บอีกมื้อหน้า หรือว่าผู้เพิ่นมาที่หลังให้เพิ่นได้นำกันเนาะครับเนาะเฮาก็สิเลือกเอาแต่นี่ล่ะดอกประมาณนี้ล่ะครับ โอ้สุดยอดเลยครับบัดนี้ ได้เห็ดมันปูแล้ว เลือกเอาแต่ดอกงามๆเนาะครับเนาะ ทั้งพี่ครับ พี่ดอกงามกว่า อืมครับ แต่ดอกงามๆเลยครับ หมูใหญ่ๆเลย ครับ นี่เป็นเห็ดมันปูใหญ่เด้อครับเนี่ยดอกใหญ่เลย ว้า โอ้ดอกไหมครับสวรรค์ <laughs> โอ้ยค่ะเบิ้ง ว้าจังไหนที่เอาหมดพุ่นนะ <laughs> มันหลายคักแท้ แล้วครับเฮาก็สิเก็บเอาแต่เพียงเท่านี้แหล้วเนาะครับเนาะ เอาค่าเฮาไปพ้อเห็ดอันอื่นอีกเฮาก็สิบ่ได้เห็ดอันอื่นเนาะครับ ก็สิเห็ดมันปูก็สิเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ไปเก็บรุ่นเห็ดอันอื่นนำกันเลยครับบัดเนี่ยนี่ครับเบิ่งได้หลายเติบด้วยครับ อืมเบิ่งเห็ดกอต่อครับบัดนี้ อ๋อ มันเป็นจังซี่ดอกนี่ อืม งามอยู่เด้ครับเนี่ย อืมเห็ดผึ้งแดง อืมแก่แล้วครับเอาบ่ได้หรอกครับดอกนี่ เอ้ยเป็นเชื้อ อืม อืมละโงกบานหนึ่งครับ เผิ่งไข่ครับ อืมละโงกอีกจูมหนึ่งครับ ผึ้งนกยูงครับ อืมละโงกครับ เทละจุ่ม โอ้มีไข่พร้อมตัวเนี่ย มีอีกบ่ อืมมีจุ่มเดียวกับไข่หนึ่งครับ ผึ้งแดงครับ อืม ดอกกำลังงามๆเลยครับ นี่อีกดอกหนึ่ง ผึ้งนกยูงครับ อืมอีกดอกหนึ่ง อืม เห็ดปวก เห็ดปวกฟานตัวเนี่ยคือมีดอกเดียว ครับ อืมเห็ดปวกฟานครับมีดอกเดียว อืม พี่อีกดอกหนึ่งปวกฟานคู่กันก็ดอกของหันละครับเนี่ย สองดอก อืมดอกงามอยู่ครับเสียดายเนาะออกหน่อยพดหามาอีกก่อนครับ อืมพอไข่ละโงกอีกครับ อีกไข่หนึ่งสองไข่บ่ มีสองไข่ครับ ละโงกก็สิออกอีกอยู่ละครับเบื้องสูงเนี่ย อืมละโงกครับสี่ สี่จุ่มงามๆเลยครับ เอาหมาเราโงกช่วงท้ายตัวนี้ อืมดอกนี่ อืมมีละโงกสี่จุ่มให้เก็บอยู่ครับ อืมอีกบานหนึ่งครับ อืม ผึ้งนกยูงครับ ดอก อืมดอกนี่บักใหญ่เลยครับ นกยูงใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ อาดผึ้งเหลืองจังไรมาอยู่น้ำกันคักแท้ อืม โอ้เอายากแท้ อืม โอ้ยดอกงามๆเลยครับ ว้า ดอกนี่บักใหญ่เลย โอ้สวยงามเลยครับว้า อืมดอกงามๆเลยครับ อืม เห็ดเผิ้งไข่ครับ ดอกงามๆเลยครับ สองดอก เผิ้งไข่อีกดอกหนึงครับ เผิ้งแดงครับ มาสรุปผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับนี่แหละครับ การหาเห็ดของเฮามื้อนี้ ช่วงแรกๆเฮากับหมานกับเป็น เห็ดตะไคร้นะครับเห็ดตะไคร้ที่ปลูกไว้ได้สี่ดอกน้อยๆครับปลูกไว้สองดอกแต่มันมาอีกสองดอกเป็นสี่ดอกครับเราก็มาได้เห็ดมันปูละครับเพราะว่าเห็ดมันห่างช่วงแรกเมื่อเนี่ยเขาก็เลยเก็บเอาเห็ดมันปูน้ำละครับก็เลยว่าพอได้เติมกันไปเนาะนั่นละพอดีก็มาได้เห็ดผึ่งเหลืองแน่มาได้เห็ดกอแน่นิดหน่อยแล้วช่วงสุดท้ายนะครับมาได้เห็ดผึ่งนกยูงครับมาย่างหาเห็ดผึ่งนกยูงกะ สมความตั้งใจอยู่แล้วครับกับหมานเห็ดผึ่งนกยูงอยู่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้ เอาละครับสำหรับมื้อนี้เฮาหมานก็จะเป็นเห็ด เห็ดมันปูแล้วก็เห็ดผึ่งนกยูงแล้วก็เห็ดผึ่งเหลืองครับเห็ดรวมล่ะครับ เออลืมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ได้เห็ดปวกฟานครับหรือว่าเห็ดปวกแดงเห็ดปวกไฟนะครับได้สองดอกครับดอกบักงามเลยนี่ละมื้อแลงก็สิไปแจ่วอันนี้ละกินเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเนาะซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจรุ่นคลิปเห็ดแล้วก็อย่าลืมไปลุ้นหวยนำกันนะครับผู้ใดถือบ่ถือจังใดก็คอมเมนต์มาบอกนำแน่ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ รวยรวยรวย
เก็บเห็ดเลยครับ